สวัสดีตอนคะแลงครับเนาะ วิวมันได้ บรรยากาศมันโดนครับเนาะ โอ้ บรรยากาศตอนคะแลงน่าจะ 5 โมงเย็นหรือ 6 โมงเย็นโดยประมาณครับเนาะ บ้า นี่แหละครับ วิวมันได้ วิวมันโดนที่ผมมันบอกนะครับเนาะ วันนี้ผู้บ่าวนะครับ เอาสมญานามผมไปเลยนะครับ อีหนุ่ม <laughs> สีเบรียงแซ่บประจำหมู่บ้านรายงานตัวครับ ครับผม อันนี้ครับเราจะมาฝากเพื่อนผมจักรยานกันมีครับนั่นล่ะ อันนี้บรรยากาศท้องไร่ท้องนานี่ครับ หลังจากดำนาจ้างหรืออะไรสักอย่างนี่ครับเนาะ ปั่นจักรยานเมียครับ เจอผมแล้ว โอ้ย ลงแต่ท่งแต่ท่าหาอยากหากินได้แล้ว น้ำตาจะไหลหลั่ง หาทั้งปีทั้งชาติแล้วไม่รวยสักทีนะครับ มันจะรวยตอนไหน โอ้ ผมอยาก ผมเบิดความพยายามรวยอยู่ครับเนาะ พยายามทำแต่น้อยเท่าใหญ่ก็ส่ำเก่านี่หน่อยเนาะ น้ำตาจะไหลหลั่ง ผมจะเยี่ยมยามเราทางสุดท้ายดูก่อนเนาะ ผมว่าหมานแล้วครับมื้อนี้ เมื่อกี้ลูบกันแล้วหากินกับมัน ตีกับบ่อยากเสีย ว่ามันทำมันไม่ทำงาน โอ้ มันสาวเนาะ โอ้ มา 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 โอ้ย ผมเบิ่งครับเนี่ย สะดุดรักครับผม <laughs> ถ้าผมล้มลื่นเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจอย่างที่ผมบอก หล่อลื่น นี่ครับ รักแท้พี่เอไม่ให้หมดใจครับเนาะ แต่ถ้ารักหลายไปแก้อยู่ป่าไผ่ละบ่เอเสียเอมีใจดีจังได้ มื้อหลังเอิ้นนำแน่สิได้ไปแก้ด้วย โอเคนะครับ น่ามันของนะครับนี่ น่าจะเป็นปลาไหลฟันของหรือปลาไหลฟันคนนะ ขออนุญาตหยาบดูนะ ขออนุญาตจกนะครับเนาะ โอ้ ไม่ มันสองนะ ผมเริ่มมีอารมณ์ทางแพทย์แล้ว โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเคนะครับ <clears throat> ผมจะขอจบการรายงานข่าวจากสำนักงานข่าว WY เฮ้ย ไม่ใช่แล้วแหละ โอเคนะครับ ก่อนจะลากันไปก็ โอ้ น่าเป็นห่วงเป็นใยครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับเนาะ ขนาดผมไม่ใช่ไทยประกันชีวิต ผมจะเป็นห่วงเป็นใยคุณขนาดนี้เลย คิดดูดิ โอ้ยเนาะ ถ้าผมเป็นไทยประกันชีวิต คุณไม่ได้หลับไม่ได้นอน ผมจะคอยประงบประหงอม แล้วจะจับจะบีบจะนวดจะจกคุณอย่างเดียวเลยครับเนาะ